การแก้หนี้เนี่ยต้องบอกว่าอย่าไปแก้ตอนหมดสภาพ ถ้าคุณแก้หนี้ตอนหมดสภาพแล้วเนี่ยมันจะยากกับการที่คุณจะรื้อฟื้นกลับมานะครับ เหมือนคนเนี่ยป่วยติดเตียงนะบางทีอาจจะไม่เป็นอะไรมากแต่ว่านอนเยอะนอนเยอะกล้ามเนื้อลีบนะสุดท้ายคุณจะฟื้นฟูกล้ามเนื้อกลับมาค่อนข้างยากนะวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเจรจาหนี้แล้วก็นำเสนอ วิธีการแก้หนี้กับสถาบันการเงินหรือเจ้าหนี้ที่เราเป็นหนี้อยู่นะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังถึงวิธีการนะครับ เจรจาเตรียมตัวในการแก้ไขหนี้สำหรับท่านเจ้าของธุรกิจ SME นะครับต้องบอกว่าคลิปนี้เหมาะกับ SME นะครับรายย่อยๆไม่เหมาะนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยรายย่อยก็อาจจะฟังไว้เป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวทางนะไปปรับใช้ ปรับแก้กันในแต่ละบริบทของแต่ละคนแล้วกันในความเป็นหนี้นะครับ ในการเป็นหนี้ของเจ้าของธุรกิจ SME ทั้งหลายเนี่ยต้องบอกว่าณตอนนี้หลายๆคนนะบอกว่าเริ่มรู้สึกไม่ไหว อ่าผมก็เลยบอกว่าถ้าใครที่เพิ่งเริ่มรู้สึกไม่ไหวหลังจากที่สภาวะเศรษฐกิจมันไม่ดีมานานแล้วเนี่ย แปลว่าธุรกิจคุณโคตรดีเลยนะ <laughs> แต่คุณมาไม่ไหวตอนช่วงปลายๆอ่ะ คืออาจจะไม่ไหวเพราะธุรกิจเคยดีในช่วงโควิดแล้วเพิ่งมาไม่ดีตอนนี้หรือบางคนไม่ไหวตั้งแต่โควิดไม่ใช่ไม่ไหวยอดมันตกตั้งแต่โควิดแล้วแต่ยังฝืนเอาเงินเก็บสะสมมา สิบยี่สิบ ปีมาหมดหนี้กันตอนเอ้ยไม่ใช่หมดหนี้สิหมดเงินกันตอนนี้แหละอันนี้น่าสงสารเพราะว่า คุณหมดสภาพแล้ว <laughs> นะการแก้หนี้เนี่ยต้องบอกว่าอย่าไปแก้ตอนหมดสภาพถ้าคุณแก้หนี้ตอนหมดสภาพแล้วเนี่ยมันจะยากกับการที่คุณจะรื้อฟื้นกลับมานะครับเหมือนคนเนี่ยป่วยติดเตียงนะบางทีอาจจะไม่เป็นอะไรมากแต่ว่านอนเยอะนอนเยอะกล้ามเนื้อลีบนะสุดท้ายคุณจะฟื้นฟูกล้ามเนื้อกลับมาค่อนข้างยากนะวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเจรจาหนี้แล้วก็นำเสนอ วิธีการแก้หนี้กับสถาบันการเงินหรือเจ้าหนี้ที่เราเป็นหนี้อยู่นะครับต้องบอกว่าการเป็นหนี้เนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกับคือเป็นหนี้แบงค์เนี่ยมันไม่เหมือนกับการที่เป็นหนี้เพื่อนนะเป็นหนี้เพื่อนเนี่ยคุณยังตลกแบบเขาเรียกว่าตลกบริโภคได้ <laughs> เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูคืนให้นะปั๊บตลกตลกโปกฮาไปเรื่อยเพื่อนก็อ้าวเฮียสงสารกันเอาว่ากันไปนะแต่ว่ากับเจ้าหนี้สถาบันการเงินเนี่ยมันทำแบบนั้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับอ่ะผมขออนุญาตอ่านนิดนึงแล้วกันเพราะว่ามันเป็นบทความที่ผมเขียนเอาไว้นะครับต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับผมเจอ SME เป็นจำนวนมากนะที่ตั้งใจที่จะไปคุยกับธนาคารนะบอกว่า เอ่อบางครั้งเนี่ยจะไปเขาเรียกว่าไงพูดไพเราะเสนาะหูกับธนาคารเนี่ยสุดท้ายเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าความสุภาพเรียบร้อยเนี่ยนะครับมันไม่มีประโยชน์แต่ต้องถามว่า ไม่ใช่ถามสิแต่ต้องบอกว่าอย่างนี้ความสุภาพเรียบร้อยอ่อนน้อมถ่อมตนในการเจรจาหนี้ก็สำคัญนะอย่างผมเองเนี่ยมีอาชีพในการเจรจาแก้หนี้ให้กับลูกค้าเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่เคยไปกร่างเราไม่เคยไปไปบอกว่าเรารู้ข้อกฎหมายข้อนั้นข้อนี้เราไม่เคยไปบอกว่าเรารู้วิธีการคุณเรารู้นโยบายคุณไม่พูดนะครับแต่เรารู้แต่ไม่จำเป็นต้องพูดนะเราไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ขอความช่วยเหลือเขาแล้วเรามีสิ่งอะไรไปเสนอเขาอ่านึกภาพไหมนะเป็นแบบนั้นนะครับต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ เอ่อ timing timing หรือจังหวะหรือเวลาเนี่ยสำคัญนะ บอกว่าอย่างนี้ถ้าคุณติดต่ออ่าเจ้าหนี้เร็วเกินไปอาจจะทำให้คุณปรับโครงสร้างหนี้ไม่ได้นะหรือเขาไม่ทำอะไรให้คุณนะหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินมาว่ามีหลายๆท่านแนะนำว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่ไหวคุณคิดว่าตัวเองไม่ไหวคุณรีบเข้าไปหาธนาคารก่อนเลยนะไปบอกเขาเลยว่าคุณไม่ไหว เออต้องเข้าใจว่าหลายๆท่านที่แนะนำแบบนั้นก็เป็นความคำแนะนำที่หวังดีนะครับไม่อยากให้เรื่องมันบานปลาย แต่บนโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับถ้าคุณยังเป็นหนี้ดี นะจ่ายตรงอยู่นะเบื้องหลังของการจ่ายตรงเนี่ยมันสะบักสะบอมเหลือเกินเจ้าหนี้เขาก็ไม่ช่วยอะไรคุณหรอกเพราะถือว่าคุณยังเป็นหนี้ดีอยู่นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรใน ในเงื่อนไขของการบริหารหนี้ของแต่ละธนาคารจะหลักเกณฑ์คล้ายๆกันหนี้ปกติหนี้ไม่ปกติแล้วก็หนี้เสียนะมันจะมีหนี้แบ่งเป็นสามกองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นหนี้ปกติอยู่เนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ดูแลหนี้ปกติเนี่ย เขาไม่มีอำนาจอะไรเลยนะเขาไม่มีอำนาจอะไรเลยนะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นหนี้ที่ไม่ปกติแล้วแต่ยังไม่ถึงขั้นเสียเนี่ยหนี้เสียก็คือเป็น เอ็น พี แอล คือค้างชำระหนี้เกินเก้าสิบวันเนี่ยเอาเป็นว่าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยงานเนี่ยมันมีอำนาจหน้าที่ไม่เหมือนกัน ถ้าคุณยังเป็นหนี้ปกติอยู่แล้วคุณก็ไปบอกไอ้เจ้าหน้าที่คนเนี้ยบอกว่าเฮ้ยผมไม่ไหวแล้วคุณช่วยผมหน่อยซึ่งไอ้เจ้าหน้าที่คนเนี้ย มันช่วยอะไรคุณไม่ได้เพราะมันมีอำนาจหน้าที่มาดูแลลูกหนี้ดี นะมันไม่มีอำนาจหน้าที่ดูแลลูกหนี้ไม่ดีนะครับอำนาจหน้าที่ของเขาก็คือ หาลูกค้าใหม่เข้ามาดูแลลูกค้าที่เป็นลูกหนี้ดีปกติอย่าให้ไปเป็นหนี้เสีย นะแต่เขาไม่มีเครื่องมืออะไรหรอกเขาแค่ใช้ความกดดันกับคุณนะคือไปพูดง่ายคือไปขอร้องคนไปขอร้องผิดคนน่ะเออนะไปขอร้องผิดคนนะครับอ่าเหมือนคุณจะไปขอร้องให้อ่า ตำรวจเปิดไฟแดงเปิดไฟเขียวให้คุณเพื่อที่จะนำคนป่วยนะเพื่อไปหาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดแต่คุณดันไปเจอ เจ้าหน้าที่รปภที่แต่งตัวเหมือนตำรวจแล้วคุณคุยกับเขาเขาไม่มีอำนาจหน้าที่นึกภาพไหมผมรู้จะอธิบายไงนะแต่เอาเป็นว่า ไอ้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลคุณอยู่ในในขณะที่คุณเป็นลูกหนี้ขณะขณะที่คุณเป็นลูกหนี้ที่ดีเนี่ย นะเขาช่วยอะไรคุณไม่ได้ผมเจอมุกคลาสสิกสำหรับเจ้าหน้าที่ดีนะส่วนใหญ่ที่เขาจะใช้กับลูกหนี้ก็คือว่าพอคุณเริ่มพอคุณเริ่มรู้สึกไม่ไหวใช่ไหมคุณก็จะไปหาเจ้าเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลคุณว่าเฮ้ยพี่ไม่ไหวแล้วว่ะนะพวกนี้เขาเรียกว่า RM นะตำแหน่ง RM นะครับ Relation Manager นะครับบางทีเขาเรียก Relation Manager หรือ Relation Marketing เนี่ยผมไม่แน่ใจนะแต่เป็น RM นะดูแลลูกหนี้ดี RM เนี่ยบางทีอ่ะคุณไม่ต้องไปบอกเขาหรอกว่าคุณผ่อนไม่ไหวอ่ะมันดูอาการคุณมันก็รู้แหละสมมติมันดู statement ที่คุณมีวงเงิน โอ ดี อยู่เขาก็ดู statement คุณเขาก็รู้แหละนะเขาเช็คบูโรบ่อยๆทุกเดือนสองเดือนเขาก็รู้แล้วว่าคุณแม่งเป็นหนี้จนหลังแอ่นเขารู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าคุณไม่ไหวแต่ถ้าคุณไปไปเปิดเผยว่าเฮ้ยช่วยหน่อยไม่ไหวแล้วมุกคลาสสิกที่สุดของ RM คืออะไรรู้ไหมครับโอเคพี่ เดี๋ยวผมจะหาวงเงินพิเศษให้พี่นะเดี๋ยวผมไปคุยกับผู้ใหญ่ก่อนเดี๋ยวจะหาวงเงินให้พี่เอาสักสามล้านห้าล้านพอไหมพี่อ่ะเอาผมอยากได้สักห้าล้านโอเคครับเดี๋ยวผมจะหาวงเงินให้พี่นะสักห้าล้านแต่ตอนเนี้ยพี่อย่าจ่ายให้ไม่ตรงนะพี่จ่ายให้ตรงไปก่อนนะพี่กั้นใจจ่ายให้ตรงไปอย่างน้อยสัก สองสาม เดือนนะพี่ขอเวลาผมทำงานสองเดือนพี่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะคุณก็โอ้โหแม่งมีความหวังเว้ยแม่งมีความหวังแต่จริงๆแล้วเนี่ยเงินในกระเป๋าหรือเงินในบัญชีเราแทบจะไม่เหลือแล้วนะอ่ะโอเคเฮ้ยมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะช่วยเราหาวงเงินกู้ให้เราเพิ่ม อ่ะโอเคเราเชื่อมันไว้เราเป็นลูกค้ามันมานานคุณก็จ่ายดีจ่ายตรงไปเรื่อยๆนะจนครบสองเดือนนะไอ้เจ้าหน้าที่ RM คุณก็โทรไปถามเฮ้ยตกลงวงเงินพี่ได้ไงเจ้าหน้าที่ RM มันก็ตกใจมันก็ลืมไงมันพูดอะไรไปมันก็ลืมไปแล้วไงแต่มันไม่ทำอะไรคุณหรอกบอกเอ้าเหรอพี่เดี๋ยวผมตามให้นะครับพอดีเรื่องอยู่กับผู้ใหญ่แล้วครับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเสร็จคุณตามไปอีกมันก็เดี๋ยวประเมินราคาพี่เดี๋ยวส่งประเมินราคาอะไรไปเรื่อยเปื่อย นะเอาจริงๆก็คือเขาหลอกให้คุณน่ะอย่าเป็นหนี้เสีย แต่ในใจลึกๆของ RM เหล่านี้เขารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวคุณก็เสียอยู่ดีเดี๋ยวคุณก็จะเสียอยู่ดีแต่ก่อนที่คุณจะเสียเนี่ยเอาเป็นว่าให้ไม่เสียนานที่สุดเท่าที่จะนานได้แล้วกันจนสุดท้ายแปลว่าถ้าเกิดคุณหนี้เสียคือคุณหมดสภาพ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็จะไม่ได้อยู่กลุ่มลูกหนี้ปกติแล้วคุณก็จะมาอยู่กลุ่มลูกหนี้ที่ไม่ปกติไม่ไม่ปกติคือเป็นหนี้หนี้จ่ายไม่ตรงแต่ไม่เกินเก้าสิบวันจะอยู่ตรงกลางนะจนสุดท้ายอยู่ตรงนี้คุณก็ยังไปไม่ได้คุณก็จะย้ายเป็น เอ็น พี แอล คือเป็นหนี้เสียอยู่ดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาถึงจะมาช่วยคุณตอนนี้ซึ่งมันเป็นตอนที่คุณหมดแรงไปแล้ว คุณไม่สามารถรื้อฟื้นอะไรขึ้นมาได้แล้วนะมันร่างกายมันหมดแล้วนะหัวใจมันเต้นช้าแล้ว <laughs> น้ำในร่างกายมันหมดแล้วนะค่าไตค่าตับมันพังไปหมดแล้วเพราะคุณมาพึ่งรักษาตอนใกล้ตายอ่าผมใช้คำนี้แล้วกันเอ้ยไม่ใช้คำนี้เดี๋ยว YouTube มันจะแบนหรือเปล่านะเอาเป็นว่าถ้าเราคิดว่าเราไม่ไหวเนี่ยนะครับปล่อยไปเลยปล่อยไหลไปเลยปล่อยไหลจนไอ้คน RM มันไม่ต้องดูแลเราอ่ะไปอยู่ฝ่ายอื่นไปเลยให้เขามาดูแลเราแทนนะนอนนอนโรงพยาบาลแอดมิดเลยนะครับอย่าไปแบบว่ากิน ยาแก้ปวด ทาจิงเจอไอโอดีแล้วกลับบ้านทั้งที่รู้ว่าเดี๋ยวแค่นี้มันก็ยังไม่หายเดี๋ยวมันก็กลับมาปวดอีก นอน admit ไปเลย <laughs> นอน admit ไปเลยนะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าหน่วยงานในการช่วยลูกค้าเนี่ยแบงค์เขามีหน่วยงานอย่างนี้อยู่แล้วทุกธนาคารผมบอกเลยนะครับลูกค้าที่จ่ายไม่ตรงแต่ยังไม่เป็น เอ็น พี แอล ก็จะมีหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งดูแลลูกค้าที่จ่ายไม่ได้จนเป็น เอ็น พี แอล คือเกินเก้าสิบวันก็จะมีหน่วยงานปรับโครงสร้างหนี้ดูแลจนกระทั่งลูกค้าที่เหลือขอจริงๆแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆก็จะมีฝ่ายกฎหมายดูแลนะเขาก็จะมีคนดูแลคุณไปเรื่อยๆนะแต่เอาเป็นว่าคุณต้องป่วยจริงอ่ะเข้าใจป่ะคุณต้องป่วยจริง นะป่วยจริงคือไม่ไหวจริงๆนะคุณต้องรู้ตัวว่าคุณจะไม่ไหวจริงๆนะแต่ถ้าเกิดถ้าคุณยังดีอยู่แต่คุณอยากจะได้เงื่อนไขที่ดีๆคือพูดง่ายแกล้งป่วยอ่ะเหมือนเด็กนักเรียนสมัยก่อนจำได้ไหมสมัยสมัยตอนผมเรียนรอดอไปเขาชนไก่ไอ้เพื่อนผมแม่งขี้เกียจฝึกแม่งแกล้งป่วย <laughs> นะครูฝึกแม่งก็ดูไม่ออกแม่งไม่ได้ฝึกเลยแม่งนอนอยู่โรงพยาบาลตั้งแต่ต้นจนจบแม่งไม่ได้ไปฝึกเลย <laughs> นะหรือบางคนวันนี้จะต้องอ่าเรียนพละนะวิชานี้แม่งไม่ชอบเครียดไปตากแดดแล้วแม่งไม่สบายเข้าห้องพยาบาลรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าคุณจะไปแก้แกล้งป่วยแบบนั้นน่ะคุณต้องระวังว่าหมอบางคนหรือพยาบาลบางคนที่อยู่ในห้องพยาบาลเขาเก่งเขาจับอาการได้ว่าคุณไม่ได้แกล้งป่วยจริงเดี๋ยวจะโดนเล่นหนักนะอ่าแต่เป็นว่าใครที่ป่วยจริงอย่าฝืนผมใช้คำนี้แล้วกันใครที่ป่วยจริงอย่าฝืนแต่ใครที่ไม่ได้ป่วยจริงแล้วแกล้งป่วยคุณต้องเนียนอ่าวิธีการเนียนเดี๋ยวผมผมแนะนำให้แล้วกันถ้าเป็นลูกค้าผมแต่ถ้าไม่ใช่ลูกค้าผมผมไม่แนะนำนะอ่ามันต้องละเอียดอ่อนนะครับเอาเป็นว่าถ้าเราป่วยจริงเราอย่าฝืนนะคุณจะไปอยู่ที่ฝ่าย อ่าหนี้ จ่ายหนี้ไม่ตรงแต่ไม่ไม่ถึงขั้น เอ็น พี แอล ก็จะจะอยู่ตรงนี้ถ้าเขาปรับแก้ไขให้คุณแล้วคุณยังไม่ไหวก็มาแก้ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะเอาเป็นว่าเราไปตามสภาพความเป็นจริงของเราถ้าธุรกิจเราไปไม่ได้เราก็อย่าฝืนนะครับอย่าฝืนนะต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับถ้าคุณนะไม่ไหวเนี่ยนะครับคุณต้องเข้าไปคุยกับเขานะ ต้องเข้าไปคุยกับเขาเพื่อจะ present ให้เขาว่าคุณไม่ไหวยังไงแต่ถ้าเกิดคุณได้รับการรักษาที่ถูกต้องคุณจะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะนี่คือหลักการในการเจรจาหนี้ข้อแรกเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ่านแล้วกันนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะข้ามเนื้อหาสำคัญไปนะครับอ่ะโอเค เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าถ้าเราไม่ไหวเราอย่าฝืน เราบอกเขาเลยว่า สมมุติเราไม่สบายนะ ขอพักฟื้นนิดเดียวร่างกายผมอ่อนเพลียมากเมื่อวานผมท้องเสียขอน้ำเกลือเข้าเลือดเลยนะฉีดน้ำเกลือเข้าเส้นเลยให้น้ำเกลือสักถุงนึง หาย สดชื่นนะครับอ่ะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดคุณเป็นหนี้เนี่ยคุณบอกว่าขอผมพักหนี้จะพักต้นพักดอกลดดอกลดต้นจ่ายดอกถูกลงจ่ายต้นถูกลงว่ากันไป detail นะเดี๋ยวค่อยมาเล่า detail แต่เอาเป็นว่า ขอให้คุณได้ฟื้นในช่วงเนี้ยสักหกเดือนปีนึงก่อนได้ไหมผมมั่นใจว่าภายในหกเดือนปีนึงเนี่ยผมจะกลับมาฟื้นได้เหมือนเดิม ด้วยเหตุผลอะไร คุณต้องอธิบายเขาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีแต่ห้ามเด็ดขาดนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับห้ามบอกเลยว่าไม่มีจะจ่ายแล้วจ่ายไม่ไหวแล้วเจ้าหนี้เต็มไปหมดเลยติดหนี้เข้าไปทั่วเลยลูกหนี้การค้าที่ไปปล่อยเครดิตเก็บไม่ได้สักรายแม่งหนีไปหมดแล้วไม่มีปัญญาจะจ่ายคุณแล้วอันนี้ต้องผมต้องบอกเลยนะถ้าเกิดคุณไปพูดแบบนี้กับธนาคารนะ แม่ง อย่างนี้นะหนี้ดีนะมันจะมีแบ่งกลุ่มนะหนี้ดีหนี้หนี้จ่ายไม่ตรงแต่ไม่ถึงขั้น เอ็น พี แอล หนี้ เอ็น พี แอล ฝ่ายกฎหมายคุณอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันข้ามฝั่งมาฝ่ายกฎหมายเลย <laughs> ถ้าคุณพูดแบบนี้มันฟ้องเลย ไม่เสียเวลานะรีบฟ้องเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าหลักการเบื้องต้นในการที่จะแก้หนี้นะครับอย่าพูดแบบบอกว่าไม่ไหวแล้วหมดกำลังใจไม่มีไฟต่อสู้ธนาคารนะเขาชอบให้คุณ เขาชอบสร้างพลังใจให้คุณเพื่อให้คุณสู้ต่อให้คุณสู้ต่อเพื่ออะไรไหมครับเพื่อที่จะกินดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะเขาให้คุณสู้ต่อเพื่อเขาจะได้กินดอกเบี้ยคุณไปเรื่อยๆนั่นแหละคือสิ่งที่เขาให้คุณสู้ต่อนะรู้ทั้งรู้ <laughs> อ่ะโอเคไม่เป็นไรอ่ะสมมติคุณสู้ต่อให้มันกินดอกเบี้ยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไง บ้านกูก็อยู่กับมันโรงงานกูก็โดนค้ำกับมันเพราะฉะนั้นกูต้องสู้ต่ออยู่แล้วทีเนี้ยต้องบอกว่าคุณต้องไปคุยกับเขายังไงครับ อ่า คุณต้องบอกว่าตอนนี้คุณมีรายได้เท่าไหร่เหลือผ่อนจ่ายได้เท่าไหร่นะครับลองปรับนะลองปรับ เปลี่ยน เขาเรียกว่าปรับโครงสร้างหนี้ดูไหมนะครับธนาคารเนี่ยเขาเขาชอบคำพูดเขาไม่ชอบฟังคำพูดที่ที่ดราม่าแต่บางครั้งคำพูดดราม่าสร้างอารมณ์ให้กับธนาคารเข้าใจว่าปัญหาที่เราเกิดคืออะไรก็เป็นหนึ่งส่วนที่สำคัญแต่สำคัญที่สุดคือข้อมูลครับข้อมูลที่ธนาคารต้องการเวลาการปรับโครงสร้างหนี้หรือแก้หนี้ผมบอกเลยนะครับ แม่งพอๆกับขอสินเชื่อใหม่เลยนะ <laughs> ข้อมูลละเอียดยิบพอๆสินเชื่อใหม่เลยนะอย่างผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับลูกค้าผมเนี่ยนะครับมีอยู่รายหนึ่งนะแต่ไม่บอกแล้วกันว่าทำธุรกิจอะไร ยอดขายดีมากยอดขายดีมากขายดี เงินกระแสเงินสดเยอะ พอพอเริ่มขายดีกระแสเงินสดเยอะธนาคารแม่งก็อยากให้กู้ธนาคารแม่งไม่ไม่ได้คำนวณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเห็นแค่เงินเข้าเงินออกเยอะปล่อยกู้แห่กันปล่อยกู้ ปล่อยไปปล่อยมาปรากฏว่าเฮ้ยไปไปมามากูติดลบนี่หว่านะครับ พอติดลบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะพอสักพักธนาคารแต่ละธนาคารแม่งก็เริ่มรู้ตัวนะแอร์ลูกค้าเริ่มติดขัดจะไปขอกู้คราวนี้กู้ไม่ได้ละขี่หลังเสือแล้วดิขี่หลังเสือคืออะไรฮะขี่หลังเสือแล้วพอพอกู้เงินเยอะเรียบร้อยแล้วไงจะลงหลังเสือเดี๋ยวเสือมันกัดนะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเวลาที่เราไป ธุรกิจเราดีๆเราอย่าเหลิงเราต้องทำงบกำไรขาดทุนของเราให้ดีว่าตอนนี้กำไรอยู่เปล่ายังขาดทุนหรือเปล่าเพราะว่าแม่งกระแสเงินสดมันเยอะเข้ามาเข้าพอกระแสเงินสดมันเข้ามาเยอะมากเนี่ยคุณจะไม่รู้ว่าคุณมีกำไรหรือขาดทุน เพราะกระแสเงินสดเนี่ยมันมาจากอะไรครับมาจากยอดขายมาจากเงินกู้ก็คือกระแสเงินสดนะ อ่ากระแสเงินสดหลักมันจะมีสองส่วนก็คือมาจากกิจการคุณนั่นแหละ หนึ่งนะสองก็คือมาจากเงินกู้ของคุณนั่นแหละนะบางทีกู้กันได้เยอะคิดว่าตัวเองกิจการดีไม่ใช่นะกระแสเงินสดมันเข้าเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องรู้ว่าในขณะที่คุณเร่งสปีดอยู่เนี่ย กำไรหรือขาดทุนนะนี่สำคัญนะครับทีนี้ผมจะบอกว่าพอเราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วเนี่ยนะเราก็จะต้องเริ่มเจรจาหนี้เราอย่าฝืนนะครับก่อนที่คุณจะไปเจรจาหนี้กับเจ้าหนี้เนี่ยนะครับมีสี่อย่างที่คุณต้องทำนะมีสี่อย่างที่คุณต้องทำนะผมชี้ไปอย่างนี้ อย่างแรกเลยนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอก คุณต้องรู้ต้นทุนจริงนะ ไม่ใช่เดานะ คุณต้องรู้ว่ากลุ่มไหนนะ ลูกค้ากลุ่มไหน สินค้าประเภทไหนทำกำไรให้คุณเยอะสุด สินค้าประเภทนี้อาจจะต้องมีติดไว้นะครับ ต้นทุนคุณคืออะไรบ้างนะ ต้นทุนที่คุณลด ลงได้ ลดคอสลงได้เพื่อให้ธุรกิจมีกำไรมากขึ้น อะไรยังไง คือพูดง่ายคุณต้องรู้ตัวเองภายในตัวเองทั้งหมดนะ เรียกฝ่ายการเงินฝ่ายบัญชีมานั่งคุยนะ เรียกฝ่ายการตลาดมานั่งคุย จะหาลูกค้าเพิ่มได้ไหมนะครับ เรียกฝ่ายบัญชีมาดูว่าไอ้ตรงไหนต้องลดต้องลดต้นทุนตรงไหน เรียกฝ่ายผลิตมาคุยนะ รู้ตัวเองก่อน อันนี้สำคัญที่สุดนะ อันนี้ไม่มีใครรู้ตัวเองเท่ากับคุณ แต่ผมต้องบอกว่าเวลาที่ผมเจรจาหนี้ให้กับลูกค้าเนี่ย อันนี้คือประเด็นแรกที่ผมต้องการทำ เวลาผมไปใครดูคลิปผมนะ ผมจะไปหาลูกค้านะที่ต่างจังหวัด ทำไมต้องไป เพราะว่าเราต้องไปดูกิจการลูกค้า เขาเรียกว่าไปทำ visit company เนี่ย คล้ายๆไปแบบตลาดหุ้นเนี่ย ไปตรง visit company ก่อนซื้อหุ้นเขาอะ คือผมต้องไป visit company เขาก่อนว่า กิจการเขาเป็นยังไง เขามีหนี้เท่าไหร่ ปัจจุบันเนี่ยไอ้หนี้อ่ะส่วนใหญ่ผมจะเก็บไว้ก่อน เอาเฮีย list มาว่าเฮียมีหนี้อะไรบ้าง อ่ะเก็บไว้ก่อนจะได้รู้นะ มารู้ตรงนี้ดีกว่าว่า อ่ะโอเค ไอ้ที่มีหนี้ไม่ต้องพูดถึง ยังไม่ต้องสนใจ สนใจตอนนี้ดีกว่า ขายได้เท่าไหร่ ผมจะถามก่อนที่ผมจะรับงานทุกทุกทุกเคสของลูกค้า ผมจะถามก่อนว่า กิจการยังมีกำไรอยู่ไหม ถ้ายังไม่รวมที่ต้องจ่ายหนี้นะ อ่า ยังไม่รวมที่ต้องจ่ายหนี้นะ มีกำไรอยู่ไหม ถ้ายังมีกำไรอยู่ ผมพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาการเงินให้ แต่ถ้าไม่มีกำไรแล้ว มันก็จะแก้หนี้ยาก แต่ก็ยังสามารถเป็นที่ปรึกษาการเงินได้ คืออีกหนึ่งกรณีคือล้มบนฟูก <laughs> แต่วันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องนี้กันแล้วกัน เพราะเราพูดถึงเรื่องการล้มบนฟูกเนี่ย เดี๋ยวผมจะโดนด่าเยอะ อ่ะ โอเค คุณต้องรู้ก่อนนะ พวกผมต้องทำคำคำบ้านก่อนว่า สรุปแล้วเนี่ย บริษัทหรือกิจการเนี้ย ยังมีกำไรอยู่เปล่า นะครับ นี่ข้อแรกคุณต้องรู้ตัวเอง ข้อสองคือคุณมาดูฝั่งเจ้าหนี้ละนะ คุณมานั่งดูฝั่งเจ้าหนี้เลยว่าเจ้าหนี้แต่ละรายของคุณนะเขาเป็นยังไงนะ ไอ้รายนี้แม่งมีหลักประกันหลักๆอยู่กับมันเว้ย เบี้ยวแม่งมากไม่ได้ ไอ้รายนี้แม่งไม่มีหลักประกันอ่ะ เก็บไว้ระดับสอง ไอ้รายนี้แม่งใจดี ไอ้รายนี้เป็นเจ้าหนี้ซัพพลายเออร์คุยได้นะ คุณต้องมาลำดับความสำคัญของเจ้าหนี้แต่ละราย นะครับ ใครโหด ใครคุยดี ใครอะไร แต่ระดับความสำคัญจริงๆ ไม่ใช่ว่าคุยดีหรือคุยโหดหรอก ระดับความสำคัญจริงคือมีอันต- มีความเป็นอันตรายมากน้อยแค่ไหนกับธุรกิจคุณนะ อันนี้คืออันดับสองที่ผมจะบอกลูกค้าเสมอ ใครที่มาประชุมกับผมที่ออฟฟิศผมเสียตังค์ให้ผม สองหมื่น เนี่ย เราจะมานั่งไล่เคสกันตรงนี้เลยนะ แบงค์นี้พี่สำคัญที่สุด แบงค์นี้รองไป แบงค์นี้โหลโหลสุดที่จะคุยนะ อะไรอย่างเงี้ย เรามาจะ เราจะมานั่งลำดับความสำคัญกัน แต่ละแบงค์เป็นยังไง และแต่ละแบงค์เนี่ย นโยบายการปรับโครงสร้างหนี้ก็ไม่เหมือนกันนะ ผมเองเนี่ยต้องบอกว่าผมจะรู้เกือบ เอาว่ารู้หมดดีกว่า ใช้คำว่ารู้หมดเลยดีกว่า รู้หมดทุกแบงค์ว่าแบงค์ไหนปรับยังไง อันนี้ไม่ได้โม้ พูดจริงๆ เพราะอาชีพผมไง ลูกน้องผมทีมงานผมเนี่ยส่งงานส่งทีมงานออกไปเจรจาหนี้ให้ลูกค้าแต่ละทีมงานเนี่ย เขาก็จะกลับมาสรุปให้ผมฟังว่าเฮ้ยพี่วันนี้แบงค์นี้ผมปรับได้แบบนี้ผมก็จะทำบันทึกเอาไว้หมดเราก็จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันหมดว่าแบงค์นี้ปรับยังไงเพราะนั้นจะรู้หมดนะเพราะนั้นเนี่ยข้อที่สองที่คุณจะต้องทำก็คือจัดลำดับเจ้าหนี้นะครับนะจัดลำดับเจ้าหนี้ความเดือดร้อนของคุณกับเจ้าหนี้รายนี้มันมากน้อยให้คะแนนไปนะเพราะเจ้าในเจ้าหนี้รายไหนที่มีลำดับความเดือดร้อนที่คุณต้อง เขาเรียกว่าเอาอกเอาใจเขาอะคุณจะได้รู้ว่าคุณควรต้องอะไรไงกับรายไหนนะครับต่อมาข้อสามคือคุณต้องเตรียมเอกสารนะครับการเตรียมเอกสารคือเตรียมเอกสาร ที่ต้องไปคุยกับธนาคารนะก็คืออย่างที่เมื่อกี้แหละเราผ่านไปข้อแรกคือคุณต้องรู้ต้นทุนรู้ทุกอย่างนะเสร็จก็คือเตรียมเอกสารงบกำไรขาดทุน รายการลูกหนี้รายการเจ้าหนี้นะแล้วก็แผน cash flow forecast ล่วงหน้านะยาวๆอาจจะยากอาจจะสักหกเดือนสองปีสามปีอันเนี้ยพอเป็นไปได้แต่ถ้า forecast cash flow แบบยาวๆเนี่ย เจ็ดแปด ปีเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากกับสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้นะครับนะคือข้อสามคุณต้องเตรียมเอกสารให้ครบให้พร้อมนะอันเนี้ยหลายคนก็ไม่รู้เราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง <laughs> นะแต่ผมมารู้นะใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เอส ซี อยากมาจ้างผมก็ได้นะผมบอกเลยจ้างผมได้นะครับอ่าติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้า หรือ ไลน์ ดี แอท Antonio นะฮะยินดีรับใช้นะครับอ่ะพอเราเตรียมเอกสารเสร็จแล้วข้อที่สี่คือแผนการปรับโครงสร้างหนี้ นะครับเสนอเงื่อนไขที่คุณรู้หมดแล้วนี่ รู้หมดแล้วนี่อ่าต้นทุนเป็นยังไงกำไรเป็นยังไงนะลำดับเจ้าหนี้สำคัญยังไงไอ้อ่ะพอรู้เสร็จกูเสนอเงื่อนไขไอ้เสนอเงื่อนไขไปเลยปึ๊บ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 ไอ้เจ้าหนี้นี่แม่งเขี้ยวให้มึงเยอะๆหน่อยไอ้เจ้าหนี้น้อย หลักประกันไม่มีอันนี้ก็มึงก็ได้น้อยไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นข้อสี่เนี่ยคุณต้องเตรียมเงื่อนไขเอาไว้นะฮะเพื่อนำเสนอเจ้าหนี้ทั้งหมดที่คุณเป็นอยู่นะครับว่าคุณจ่ายไหวแบบนี้ นะครับและนะและเจ้าหนี้พอใจอ่านะแต่คุณจะไม่รู้หรอกว่าเจ้าหนี้พอใจหรือไม่พอใจเพราะคุณไม่ใช่อันโตนิโอแบบผม <laughs> นะอันโตนิโอรู้ว่าเจ้าหนี้พอใจหรือไม่พอใจเพราะอะไรฮะเพราะอันโตนิโอจะรู้ว่าแบงค์นี้ปรับยังไงแบงค์นี้ปรับยังไงนะแต่บางครั้งเนี่ยเราจะบอกว่า โอ้พี่เงื่อนไขแบงค์เนี้ยแม่งโคตรดีสุดๆละดีสุดคือเท่าเท่านี้ว่ะพี่ แต่พี่นี่แม่งทะลุเพดานน่ะคือโอกาสที่แม่งจะผ่านเนี่ยแม่งค่อนข้างยากไอ้แบบนี้ก็อาจจะเหนื่อยแต่ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับเกือบทุกธนาคารเงื่อนไขปรับเปลี่ยนเกือบตลอดเวลาดีขึ้นเรื่อยๆผมใช้คำนี้แล้วกันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่ะนะครับนี่คือทั้งสี่ข้อนะครับที่คุณจะต้องรู้อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับหลายคนที่คิดว่ายังไหวอยู่เนี่ย นะเดี๋ยวค่อยแก้นะ นะแต่ผมต้องบอกว่าคนที่รอดเนี่ยไม่ใช่คนที่จ่ายไหวนะแต่คือคนที่วางแผนก่อนที่ปัญหาปัญหามันจะบานปลาย นะ ถ้าคุณรู้สึกว่าวันเนี้ยยังไหวแต่อีกสามเดือนน่าจะเหนื่อย <laughs> อันนี้แปลว่าไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องหาทางรอดก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปถึงวันนั้นเพราะเมื่อไปถึงวันนั้นที่คุณคิดว่าอีกสามเดือนคุณจะแย่พอคุณแย่แล้วคุณจะแก้ยากเพราะธนาคารก็จะมองว่าคุณไม่มีศักยภาพนะคุณรีบแก้ขณะที่คุณยังมีแรงอยู่ จะดีที่สุดนะครับต้องบอกแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับ เราประโยชน์กับเพื่อนๆญาติพี่น้องคนไหนที่ทำธุรกิจอยู่นะครับช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกดกดกด follow page ให้ด้วยนะครับแล้วกดแชร์เยอะๆนะครับเพื่อให้เขาเข้าใจคอนเซปต์ว่าในการแก้หนี้เป็นยังไงต้องมาวินิจฉัยตัวเองก่อนว่า เขา ไหวอยู่จริงๆหรือฝืนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ